จริงๆเราไม่มีชื่องานแต่สไตล์เรามันคือแบบว่าปุ๊บปั๊บไปเลยอยู่แล้วไง
ใช่ปุ๊บปั๊บไปเลยอยากไปก็คือไป
เออ
ผู้ชายที่เชียงใหม่เป็นไงบ้างคะเราอะ
ทำไมต้องโยงเข้ากูไม่เข้าใจ
ตรงนั้นเราก็ถามประสบการณ์ดีกว่าเว้ย
ผู้ชายที่เชียงใหม่เป็นไงบ้างคะเราอะ
ทำไมต้องโยงเข้ากูไม่เข้าใจ
ไม่มีหรอกเพื่อนผมอ่ะ
ใช่เหรอไม่มีเหรอ
ไปเชียงใหม่คือไปเที่ยว
ไม่มี
ไม่มีผู้ชาย
ไม่มีได้บล็อกเลยแต่นั่นทุกวันเลยเว้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องไอ้เจมส์ชักว่าวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เฮ้ยพูดถึงเรื่องไอ้เจมส์มึงซื้อรองเท้าใหม่ใส่กันไอ้เหี้ยนี่นี่มันมีแค่นี้รองเท้า
เออมันเป็นสไม่เราไปว่าเขาไม่ได้มันเป็นสไตล์ไงเฮ้ยบูลลี่ป่ะเนี่ยมึงไม่บูลลี่นะ
มูลี่หรือมูลี่
เออ
พี่
เฮ้ย
อะไรแต๋ว
อ๋อบุรีที่มันจุดเอาเอาไว้สูบอะนะ
บุรี
อ๋อบุหรี่ที่มันเป็นจังหวัดทางภาคใต้นะ
อันละ
เนี่ย เนี่ยนั่นมันกระบี่โอ้
โอ้ ย
ยังห่างชั้นกับพวกไอ้ไม้เนี่ยอย่างเยอะ
ไม่มุกคนแก่
มึงอะมุกสามสิบสามไอ้เหี้ย
มันดีมากแล้วคอลลาเจนที่ของที่พี่รู้จักมันเนี่ยนะ คือว่าเขาสกัดมาจากปลากัด
เมื่อไหร่จะถึงพัทยาเนี่ย
ปลากัดหมายถึงปลากัดนี่ปลากัดที่หาตามทั่วทั่วไปใช่ป่ะครับ หรือแบบปลากัดเราไปซื้อมาทำอย่างเงี้ย
อ่ะมากินข้าวหรือยัง
ต่อไอ้เข้าตอนไหนนะ
ข้าวอยู่วะ
เข้าเนี่ย
ก็เดี๋ยวอีก
จอดจอดลงเลยครับตรงนี้
อีกสักสิบนาทีก็ถึงร้อยข้าวละ
เอ
จอดผมลงเลยตรงเนี้ยเนี่ยพร้อมลงแล้วเนี่ย
อ พูดอะไรมึงคิดอะไรพูดมึงคุยกับใครครับเนี่ย
จริงๆเราไม่มีชื่องานแต่สไตล์เรามันคือแบบว่าปุ๊บปั๊บไปเลยอยู่แล้วไง
ใช่ปุ๊บปั๊บไปเลยอยากไปก็คือไป
เออ
ไม่ใช่รายการ
ไม่มีชื่อ
ไม่ไม่มีชื่อรายการเออ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
คิดอยากจะไปก็ไปกันเลยอ่ะ
กี่ปีละ
ฮะ
กี่ปีละ
กี่ปีคือ
พูดถึงว่าการทำรายการมากี่ปีแล้ว
อายุอะกี่ปีละ กี่ปีแล้วที่พี่เที่ยวแบบเนี้ยพี่บาสอยากรู้จริงๆ
เอาง่ายๆก็คือตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะ เรียนมหาลัย
กี่ปีละ
จบมาประมาณ
ไม่อายุอะกี่ปีแล้วอายุอะ
ไม่จบสักทีแล้วมึงไอ้เหี้ย
เออ
พี่หนึ่งก็เป็นคนเที่ยวแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าแบบเพิ่งมาเจอพี่บาสก็เที่ยวแบบนี้
โอ้ยเป็นคนเที่ยวอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วเป็นคนชอบแบบว่าชอบไปสถานที่ใหม่ๆ
ไป
ไม่ชอบอยู่กับที่อ่ะไปทั่วทั่วประเทศต่างประเทศก็ไป ล่าสุดไปอ่าง อ่างทอง
ไม่ใช่หรือเปล่า
จังหวัดอ่างทอง
อ่างเหมือนเล้าอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อ่างจังหวัดอ่างทองผมไปทำบุญผมไปทำบุญสามวัดไงพูดถึง
หน้าอย่างนี้ทำบุญด้วยเหรอ
วัดโพวัดไซวัดดอนสามวัดเป็นวัดรวมกันเป็นวัดในเครือเดียวกัน
อ๋อโพไซดอน
วัดโพวัดไซดอนใช่ครับผมคือว่าถ้าเราเข้าไปปุ๊บในวัดอ่ะ
อ๋อ
จะมีแบบว่า
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึงเลขสามนี่เล่นไม่ได้นะมุกเนี้ยเนี่ย
อ่ะโอเคกูแก่ แต่ว่ามึงจะฟังกูพูดป่ะ
เอาต่อ
เอาฟังฟังฟัง
มึงขัดมันก็ไม่แต่มันก็ไม่ปฏิปต่อก็คือว่าเราเข้าไปในวัดแต่ผมจะอธิบายภาพนึกภาพตามหลับตาตาหลับตาคนขับหลับตา
มึงหลับไม่ได้
อ่าได้
เฮ้ย
เฮียเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เรานึกภาพตามนะเราเข้าไปในวัด
นี่เป็นเด็กตกเองเลยเฮ้ย
เรา เราเข้าไปในวัดจะมีแบบว่าตู้กระจกใหญ่ๆจะมีนักบุญนั่งอยู่ข้างใน นักบุญก็จะมีเบอร์ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว
อ่า
อ่า จะไปนั่งดูก่อนเราไปนั่งดูนักบุญว่าเราชอบนักบุญเบอร์ไหน ถ้าเราชอบนักบุญเบอร์ไหนปุ๊บเราก็จะเลือกเบอร์นั้นเขาจะพาเราขึ้นไปห้องปฏิบัติธรรมเป็นห้องแยกเขาก็จะพาเราไปอาบน้ำมนต์
บอกเลยว่าไปนรกก็คือไปขุมเดียวกันหมดทั้งคนทั้งคันเนี่ย
ขอโทษครับผมข้ามข้ามข้ามตัดออกได้ตัดออกเลย
เงินใช้ทำนู่นทำนี่
ก๊อตไม่ได้แปลว่าสังกัดนะครับก๊อตแปลว่าครอบครัว
เฮ้ย
เฮ้ยเด้อทุกวันนี้ทำอะไรอยู่
เป็นชาวเกาะ
ทำงานอยู่บนเกาะอะไรอย่างนี้
เกาะผู้ชายกิน
เออสุดๆไปเลยคนนี้ ขนาดขายของมากกว่าทุกวันนี้ขายอะไรบ้าง
ขายตัว
เฮ้ย
เฮ้ย